นี่คือการบันทึก ภาพครั้งแรกของพลายภูหินที่เดินเดี่ยวเพียงลำพังนะครับ เป็นหนุ่มน้อยที่ไม่ค่อยปรากฏตัวบ่อยนัก บริเวณกมที่สามสิบหก บริเวณนี้มีดินโป่งนะครับ อยู่ริมถนน เลยโป่งอาจารย์แมวพาตะแบกมา ฝั่งปากช่องก็จะเป็น ดินโป่งที่ทำขึ้นใหม่ไม่กี่ปีนี้เองครับ ดินโป่งนี้ยังคงเติมเกลือแร่ให้กับ ช้างป่าที่มากินนะครับ ที่กำลัง ใช้งาแทงไปที่ดิน กินดินโป่งอย่างนี้ก็คือพลายภูหิน พลายภูหิน ปรากฏตัวครั้งแรก ที่ต้องมาเช็คกัน ก็คือบริเวณ ทางขึ้น เขาเขียวนะครับ ตอนนั้นพลายภูผานั้น เดินเดี่ยวและหายเงียบไปนาน แม่ด้วน แม่พังหางทอง และสมาชิก พาเวหากินอยู่บริเวณทางขึ้นเขาเขียว ตอนนั้นก็ลุ้นกันว่าจะได้เจอกับพลายภูผาหรือไม่นะครับ และมีช้างหนุ่มที่เดินตามมา หน้าตาคล้ายกับพลายภูผาครับ ตอนนั้นก็เข้าใจว่าเป็นพลายภูผา แต่เมื่อ มีการตรวจสอบโดยละเอียดแล้ว ไม่ใช่พลายภูผาครับ เมื่อหน้าตาคล้ายกับพลายภูผาจึงพากันตั้งชื่อเป็นพลายภูหินนั่นเอง และพลายภูหินก็ปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งที่ บริเวณ ทุ่งกวางนะครับ รวมทั้ง บริเวณดินโป่งอาจารย์แมว ที่มีการตั้งฉายายอดสี่กุมารในคราวนั้นครับ แต่ส่วนใหญ่พลายภูหินจะเดินไปกับโขลงนะครับ จะไม่ค่อยเดินเดี่ยว และนี่เป็นครั้งแรกที่มีการบันทึกภาพพลายภูหิน ในการเดินเดี่ยวได้ครับ
น่าจะลงไปแถวไอ้อะไรนะ
แต่ช่วงเวลานี้โขลงช้างก็อยู่ฝั่งตรงข้ามนี้เองนะครับ พลายภูหินอาจเดินวนเวียนอยู่กับโขลงนี่แหละครับ มากินดินโป่ง และ ในช่วงเวลานี้ก็มีช้างหนุ่ม หน้าใหม่ปรากฏตัว บ่อยครั้งนะครับ รวมทั้งพลายดงยางและช้างหนุ่มอีกตัวหนึ่ง ยังไม่มีการตั้งชื่อ ก็อาจจะเริ่มสับสนแล้วครับ ก็มีส่วนคล้ายกับพลาย ภูผา นะครับ แล้วก็มีคานิดๆนะครับสำหรับภูหินนะครับ แต่จะออกไปทางภูผามากกว่านะครับ ตอนนี้กำลังตัดสินใจที่จะข้ามถนนนะครับ ช่างภาพนักท่องเที่ยวก็ถอยให้พลายภูหินเดินนะครับ พลายภูหินกำลังจะข้ามไปแล้วครับ ห่างพอสมควรนะครับ แต่จังหวะที่จะข้ามนั้น ฝั่งตรงข้ามยังมีการจอดรถจักรยานยนต์อยู่นะครับ แต่ก็อยู่ไกลพอสมควร ทำให้มีเสียงร้องที่ให้ขยับออกไปก่อนนะครับ แต่เมื่อขยับพลายภูหินกลัวก่อนนะครับ ดูผู้หางของพลายภูหินครับ สวยงามมากครับ นี่ครับ พอขยับแล้ว พลายภูหินก็หวาดระแวงแล้วครับ ไม่กล้าข้ามถนนไปนะครับ แล้วก็เดินกลับเข้าป่าไป นี่ครับ นี่คือบันทึกเรื่องราวของพลายภูหิน ช้างป่าที่หน้าตาคล้ายกับพลายภูผา ในช่วงเวลาเดินเดี่ยวครับ